เคยสงสัยกันไหมครับว่าเอเชียกับตะวันออกกลางเนี่ยมันทวีปเดียวกันหรือเปล่า หลายคนอาจจะคิดว่าใช่ เพราะมันอยู่ใกล้กัน วัฒนธรรมก็คล้ายๆกันบ้าง แต่จริงๆ แล้วมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย เอาจริงๆ นะคำตอบคือไม่เชิงครับ คือถ้ามองในแง่ภูมิศาสตร์ เอเชียเป็นทวีปที่ใหญ่มากโกโก และตะวันออกกลางก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของทวีปเอเชีย แต่ในทางรัฐศาสตร์และวัฒนธรรม เรามักจะแยกตะวันออกกลางออกมาเป็นภูมิภาคเฉพาะที่มีลักษณะเด่นของตัวเอง ลองคิดภาพตามนะ เหมือนเราบอกว่าภาคใต้เป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทย มันก็จริง แต่เราก็มักจะพูดถึงภาคใต้ในฐานะที่เป็นภูมิภาคที่มีเอกลักษณ์ มีวัฒนธรรม อาหารการกินที่ไม่เหมือนภาคอื่นๆ ใช่ไหมครับ ตะวันออกกลางก็คล้ายๆกัน ทีนี้ทำไมเราถึงแยกตะวันออกกลางออกมา ก็เพราะว่าภูมิภาคนี้มีประวัติศาสตร์ ศาสนา ภาษา และวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ มีความเชื่อมโยงกันอย่างแน่นแฟ้น แม้ว่าจะมีพรมแดนประเทศกั้นอยู่ก็ตาม แถมยังมีบทบาทสำคัญในด้านพลังงาน เศรษฐกิจ และการเมืองโลกด้วย ข้อมูลจากสารานุกรมบริทานิกาบอกไว้ชัดเจนว่า ตะวันออกกลางเป็นภูมิภาคที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ และมีลักษณะเฉพาะทางวัฒนธรรมที่ทำให้แตกต่างจากส่วนอื่น ๆ ของเอเชีย แล้วคุณล่ะ เคยคิดว่าเอเชียกับตะวันออกกลางเป็นทวีปเดียวกันเป๊ะๆหรือเปล่า เรื่องนี้แหละที่หลายคนเข้าใจผิดมาตลอด เข้าใจตรงกันนะ